อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง การ ถ่ายลุหรือการถ่ายยาไก่นะครับอ่า การถ่ายลุหรือการถ่ายยานี่นะครับ เราควรถ่ายตอนท้องโล่งๆนะครับ ช่วงตอนเช้านะครับ อ่า มันจะมีอยู่ครับ ยาถ่ายลุครับ ทวีชัยศูนย์สามครับ อ่า เราถ่ายตอน ช่วงเช้านะครับ ท้องว่างๆนะครับ เรากรอกน้ำให้เต็มกระเพาะเลยครับ แต่เรากรอกนะครับ ไอการกรอกน้ำนี่ เราควร มีสลิงนะครับ แล้วก็สายยางนะครับ ฉีดลงกระเพาะโดยตรงเลยนะครับ อ่า ไม่งั้นถ้าเรากรอกไปเนี่ย กว่าจะเต็มกระเพาะอ่ะ เดี๋ยวลงไปคาหลอดลม เดี๋ยวก็จะพาเขาคอดังด้วยครับ อ่า แล้วพอเรากรอกไปแล้วใช่ไหมครับ น้ำเต็มกระเพาะแล้ว แล้วก็ รอให้เขาถ่ายออกมานะครับ แต่เขาก็จะถ่ายออกมานะครับ สักสามชั่วโมงนะครับ พอเราจับกระเพาะเขาดู กระเพาะเขาฟีบแล้วไม่มีน้ำแล้วเขาถ่ายออกมาหมดแล้วนะครับ เราก็ เอาอาหารให้กินนะครับ แต่ว่าเราไม่ควรให้ข้าวเปลือกนะครับ เพราะว่าร่างกายเขาเพิ่งทำงานหนักมาเลยครับ อ่า พอร่างกาย อ่า พอร่างกายเขาเพิ่งทำงานหนักมาครับ เขาขับถ่ายออกมาครับ เขาทำงานหนักมากนะครับ เพื่อนๆยังไม่ควรให้เขากินข้าวเปลือกนะครับ อ่า เพราะว่าระบบภายในมันจะย่อยยากครับ เพราะว่าระบบภายในเขาเพิ่งผ่านการทำงานหนักมาครับ เราควรให้เป็นพวกหัวอาหารนะครับ อ่า หรืออาหารอะไรนิ่มๆครับ พวกหัวอาหาร อ่า เราให้ไปเลยนะครับ แล้วพอ พอ ตกตอนเย็นเราก็ให้ข้าวเขากินอีกนะครับ อ่า นี้ก็มีแค่นี้แหละครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็ติดตามไว้ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ จะมีคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันนะครับ อ่า วันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ